โอ้โห ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า อันนี้จะเป๋นไข่เจ้านี่ อันนี้ตี้อี่ป้อเปิ้นขุดได้เมื่อวานนี่นะดู 2 ขีดปู้นน่ะนี่นะเนาะ เทลงมาเลย มีตึงไข่ตึงแงบนี่เหมาะเน่อนี่นะ นี่ ตอกไข่ใส่สักสองแก่นเจ้านี่นะ ดอก อันนี้เหมือนห่อนึ่งไข่แมงมันเนาะ แต่เฮาเอาใส่หม้อเลย บ่ต้องได้ห่อตองเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะตุ๋นไข่แมงมันเจ้า ตุ๋นไข่แมงมันลำๆ ทำง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปิ้นๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า ใส่จะไคร้ลงไปต๋ำก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดงเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงมาต๋ำหื้อเข้ากั๋นไปเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นถอกแงบแมงมันลงมาละ อันนี้จะเป๋นไข่เจ้านี่ อันนี้ตี้อี่ป้อเปิ้นขุดได้เมื่อวานนี่นะดู 2 ขีดปู้นน่ะนี่นะเนาะ ถุงนี่ประมาณ 400 ถ้าเขาขายนะ <laughs> ขีด 200 อะ นี่ นี่เจ้า เทลงมาเลย มีตึงไข่ตึงแงบนี่เหมาะเน่อนี่นะ อันนี้ขุดเองตี้ตงนี่เจ้า ได้มาอี้นี่เมื่อวานนะ ใส่ผักป้อมลงมาเจ้า
ใบหอม
ใส่ผักป้อมใบหอมลงมาเจ้านี่ ผักป้อมใบหอมซอยเนาะ เสร็จแล้วก็เอาพริกตี้ต๋ำเจ้ามาลงใส่ตวยกั๋นเลย อันนี้ตี้จริงมันจะคล้ายๆ ห่อนึ่งนะเจ้า แต่เฮาบ่ได้ห่อตองบ่ดาย มันเป๋นสูตรเดียวกับห่อนึ่งนะแม่ตา แม่น ห่อนึ่งไข่แมงมัน
เครื่องมันเดียวกั๋น
เครื่องมันเดียวกั๋น แต่พอดีแม่เปิ้นว่ามันเร็วอยู่ บ่ได้ห่อตอง ตุ๋นเอาอีกนะ <laughs> ตุ๋นเอาในหม้อ <laughs> นี่เจ้า เทน้ำล้างครกลงมาหื้อหน้อยเนาะ บ่ใส่น้ำน้อยเดียวนะเจ้านี่นะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่มาเจ้านี่ ตอกไข่ลงมาเลย นี่ ตอกไข่ใส่สักสองแก่นเจ้านี่นะ ดอก อันนี้เหมือนห่อนึ่งไข่แมงมันเนาะ แต่เฮาเอาใส่หม้อเลย บ่ต้องได้ห่อตองเจ้า ใส่ผงชูรสลงมา นี่เจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ก่อยๆ กลนเนาะ กลนแฮงบ่ได้นะ เดี๋ยวไข่แตก ไข่ไก่นี่มันเป๋นหยังนะ แตก ไข่แมงมันแตกนี่ <laughs> เดี๋ยวมันจะมัน ต้องก่อยๆ กลนเจ้า เฮาก็ก่อยๆ กลนคลุกเคล้าหื้อส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากั๋นนะเจ้านี่ นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาหม้อเนาะ ใส่ตะแกรงอี้ไว้ หรือว่าถ้าใผมีซึ่งนึ่งก็เอาใส่ซึ่งนึ่งได้เลยนะเจ้า นี่ อี่แม่เปิ้นใจ๊วิธีนี้ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวรอมันสุกอย่างเดียวเจ้า นี่เจ้า โอ้โห ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ตุ๋นไข่แมงมันลำๆ เจ้า ดู หน้าต๋าเป๋นอี้เลยเจ้า ฮ้อนๆ เลยนี่ นึ่งสุกใหม่ๆ เลย ตุ๋นสุกใหม่ๆ เลยเจ้า